คุณเคยได้ยินเรื่องหุ่นพยนต์ไหม ตุ๊กตาลึกลับที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรางธรรมดาแต่เป็นหุ่น ที่มีวิญญาณสถิตอยู่จริงๆ เล่ากันว่ามันสามารถเดินเฝ้าบ้านไล่ผีไล่โจรและแม้กระทั่งสู้แทนเจ้าของได้นี่คือหนึ่งในเครื่องรางสายแรงที่สุด ในสายไสยเวทไทย ตำนานหุ่นพยนต์ย้อนไปหลายร้อยปีครูบาอาจารย์โบราณเชื่อว่า หากปั้นหุ่นขึ้นจากดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดวัดขี้เถ้ากระดูกหรือไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วเสกด้วยอาคมเรียกวิญญาณเข้ามาสถิตหุ่นนั้นจะมีชีวิต อยู่ในโลกที่เรามองไม่เห็นบางตำนานบอกว่าหุ่นพยนต์คือทหารลับที่ออกรบแทนเจ้าของบางสายเชื่อว่ามันคือธาตุวิญญาณคอยเฝ้าทรัพย์สิน และทำงานที่มนุษย์ไม่อาจทำและอีกหลายตำรากล่าวว่าหุ่นพยนต์ถูกสร้างเพื่อป้องกันบ้านเรือน จากภูตผีและไสยดำของศัตรู การสร้างหุ่นพยนต์ไม่ใช่เรื่องง่ายอาจารย์ผู้รู้ต้องเลือกฤกษ์ยามอันเป็นมงคลนำดิน จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาปั้นเป็นรูปคนหรือสัตว์เขียนยันต์ลงอักขระเต็มร่างจากนั้นจึงเสกด้วยคาถาอัญเชิญครูบาอาจารย์และวิญญาณเข้ามาสถิตบางตำรากล่าวว่า ต้องมีพิธี เบิกเนตร เพื่อปลุกดวงจิตเมื่อพิธีเสร็จสิ้นหุ่นพยนต์ก็จะไม่ใช่วัตถุธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งมีชีวิต ที่ดำรงอยู่ในโลกวิญญาณคอยรับคำสั่งจากผู้ครอบครอง ผู้ที่เคยครอบครองหุ่นพยนต์ต่างเล่าตรงกันว่าพุทธคุณของมันช่างน่าประหลาดมันสามารถเฝ้าบ้านคุ้มครองทรัพย์สินไล่ภูตผีที่เข้ามาก่อกวนบางครั้งเจ้าของจะฝันเห็นหุ่นมาบอกเหตุล่วงหน้าเตือนภัยที่กำลังจะมาและมีบันทึก ในสายเวทว่าหุ่นพยนต์สามารถใช้เป็นนักรบ ในสงครามสายเวทต่อกรกับมนต์ดำของฝ่ายตรงข้ามได้นี่คือเหตุผลที่ผู้คนในอดีตต่างเกรงกลัว และให้ความเคารพต่อวิชานี้ มีเรื่องเล่าขานว่าครั้งหนึ่งพ่อค้าใหญ่คนหนึ่งได้หุ่นพยนต์จากครูบาอาจารย์เขาเก็บหุ่นไว้ในบ้านเพื่อเฝ้าทรัพย์สินทองคำจำนวนมหาศาลทุกค่ำคืนคนในบ้านจะได้ยินเสียงฝีเท้า เดินวนรอบเรือนบางครั้งมีเสียงเคาะประตูเบาๆแต่เมื่อเปิดออกกลับไม่เห็นใครโจรที่คิดเข้ามาขโมยต่างเล่าว่าพวกเขาเห็นชายร่างดำตัวใหญ่ ยืนจ้องมองอยู่ในเงามืดจนไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าใกล้อีกเลย แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีเรื่องตวนใจหญิงสาวผู้หนึ่งบูชาหุ่นพยนต์แต่ละเลย ไม่เคยบอกกล่าว ไม่เคยจุดธูปให้คืนหนึ่งเธอฝันเห็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ปลายเตียงไม่นานเธอก็ล้มป่วยไร้สาเหตุ จนต้องนำหุ่นไปคืนอาจารย์เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนว่าหุ่นพยนต์ไม่ใช่ของที่จะเล่นๆได้ เพราะหุ่นพยนต์เป็นของแรงผู้ครอบครอง ต้องมีครูมีสัจจะและมีความรับผิดชอบต้องหมั่นบอกกล่าวจุดธูปหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ห้ามใช้ในทางผิดห้ามนำไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์เพราะสิ่งที่เราส่งออกไปสุดท้ายอาจย้อนกลับมาหาเราเอง นี่คือตำนานของหุ่นพยนต์ผู้พิทักษ์ลึกลับที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความศักดิ์สิทธิ์และความน่ากลัวสำหรับบางคนมันคือผู้ปกป้องที่ภักดีแต่สำหรับอีกหลายคนมันคือเงาที่น่าหวาดหวั่นแล้วคุณล่ะ หากได้ครอบครองหุ่นพยนต์จริงๆ คุณจะบูชาหรือคุณจะหวาดกลัว